สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย WIKO นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว WIKO Power U20 นะครับ เป็นตัวออกมาใหม่ล่าสุดเลยเพื่อนๆ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยน่าจะทำตลาดได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยต้องบอกว่าสู้แบรนด์อื่นๆได้อย่างดีแน่นอนเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว WIKO Power U20 ตัวนี้นะครับเขาก็เปิดตัวมาในราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวเนี่ยวันที่ 22 มกราคม 2564 นะครับ ถ้าใครสั่งซื้อเจ้าตัว WIKO Power U20 ตัวนี้เขาก็จะมีชุดลำโพงคู่แถมให้อีก 1 ชุดนะครับ มูลค่าอยู่ที่ 690 บาท แถมยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มให้อีก 100 บาท นั่นก็คือเพื่อนๆสามารถซื้อตัว WIKO Power U20 ได้ในราคาเพียงแค่ 2,899 บาท แถมชุดลำโพงคู่ให้อีก 1 ชุดมูลค่า 690 บาท ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยเพื่อนๆ แต่ถ้าบอกว่าใครจะสั่งซื้อหลังช่วงโปรโมชั่นวันที่ 22 เนี่ย ถ้าสั่งซื้อหลังช่วงนี้จะไม่ได้ของแถมลำโพงคู่ตัวนี้นะ แล้วก็จะไม่มีคูปองส่วนลดให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วชื่นชอบตัว WIKO Power U20 ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้วันที่ 22 มกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่ารูปร่างหน้าตาอุปกรณ์ภายในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลย เรามาดูกันที่อุปกรณ์กันหน่อยนะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้มีมาให้เรา 1 ชิ้นเนาะ ตัวนี้เป็นแบบปลั๊กขากลมนะครับ ตัวนี้การจ่ายไฟนะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ 5 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 10 วัตต์นั่นเอง แล้วก็จะมีสาย USB นะครับ สาย USB เนี่ยตัวนี้เป็นพอร์ตไมโครนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะ แล้วก็จะมีหูฟังมาให้เรานะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค 3.5 ต่อไปก็จะเป็นเข็มจิ้มซิม แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นเคสนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าเคสเป็นแบบไหนเนี่ย เคสตัวนี้จะเป็นแบบ TPU ใสนะครับ นี่ก็ขนาดกำลังพอดีเลย ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ชิ้นสุดท้ายจะเป็นฟิล์มกันรอยนั่นเองเพื่อนๆ ฟิล์มกันรอยตัวนี้ก็จะเป็นแบบใสนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันเพื่อนๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยเห็นไหมหลังเงาวิบวับ รุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ สีที่พี่ใหญ่ถืออยู่เรียกว่าสีเทาเข้มนะครับ สีที่ 2 จะเป็นน้ำเงินเนวี่นะครับ ส่วนสีที่ 3 จะเป็นสีเขียวมิ้นท์ต้องบอกว่าสวยงามทั้ง 3 สีเลยนะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะหลังเงานะครับ แล้วก็จะมีพวกกากเพชรระยิบระยับเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆทั่วฝาหลังเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยการดีไซน์ถือว่าค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยนะรู้สึกว่าพรีเมียมเลยกับ rate ราคาไม่เกิน 3,000 นะเพื่อนการดีไซน์ได้ประมาณนี้ถือว่าสวยงามมากๆ ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับ ก็มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยนะฮะมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มีแฟลช LED อยู่ด้านล่างสุดเลย วางเป็นลักษณะแนวนอนนะครับ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันบ้างเลยเนี่ย ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลย จะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับเพื่อนๆ ด้านขวามือสุดเนี่ยจะเป็นลำโพงนะฮะส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องด้านบนสุดเลยจะเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ เผื่อว่าใครใช้งานบ่อยๆ ก็ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอแล้วนะครับ มีปุ่มแบบว่ามาให้ใช้งานโดยตรงเลย แล้วก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ ด้านล่างสุดเลยจะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านบนนะครับ มีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะฮะ ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ช่องใส่ซิมการ์ดของเขาสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยเพื่อนๆ นั่นก็คือ 2 ซิมนาโนนะครับ บวกกับอีก 1 Memory Card นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากหน้าจอก่อนแล้วกัน WIKO Power U20 ตัวนี้นะฮะ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD เพื่อนๆ ขนาดของหน้าจอต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว โอ้โห คือใหญ่มากกับเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ โอ้โห 6.8 อ่ะ เพื่อนๆดูสิ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ เพื่อสามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับ สีสันความคมชัดความสว่างเนี่ย ถ้าเวลาที่เราดู YouTube ภายในอาคาร หรือว่าดูภายในที่ร่มอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าดูได้ค่อนข้างดีนะ สีสันจะประมาณนี้เพื่อนๆ ในส่วนของการแสดงผลหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เราก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอได้นะครับ อย่างเช่นโทนอบอุ่นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่จะเป็นการลดแสงสีฟ้านะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเวลาดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์มันช่วยถนอมสายตาได้ค่อนข้างดี โทนปกตินะครับ มันก็จะมีแสงสีฟ้าเข้ามาหน่อยๆแล้วนะมันจะเป็นลักษณะโทนสีแบบนี้ ส่วนโทนเย็นนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโทนออกว่าสีฟ้าๆสักนิดนึงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าทั้ง 3 โทนนี้ยังไม่รู้สึกสบายตามากเพียงพอแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดใช้งานในส่วนของธีมสีมืดได้นะฮะ ซึ่งธีมสีมืดเนี่ยก็จะช่วยถนอมสายตา เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้นะฮะสามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้หรือเปล่า รุ่นนี้สามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้นะ ไม่ว่าคุณจะเล่น Facebook ไปด้วยนะฮะดู YouTube ไปด้วยแล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยมาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว WIKO Power U20 ตัวนี้ CPU ใช้เป็นของ MediaTek Helio G35 นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Hyper Engine Technology มาให้เราใช้งานด้วยนะฮะก็จะช่วยเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.3 กิกะเฮิรตซ์เพื่อนๆ ในส่วนของ CPU เนี่ยการทำงานจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 แกนนั่นเองนะครับ ซึ่ง 8 หัวที่ว่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A53 ทั้ง 8 หัวเลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับกับเรทราคาเนี่ยสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะได้feeling ที่แบบว่าเล่นลื่นๆอะไรแบบนี้นะ พี่ใหญ่แนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ มาที่เกม Free Fire กันนะครับ กราฟิกตัวนี้เป็นแบบขั้นสูงนะครับ ตัวนี้frame rate สูงเป็นแบบทั่วไปนะ ความคมชัดระดับสูงเอาเป็นแบบทั่วไปก็แล้วกันเพื่อนๆ ตัวนี้พี่ใหญ่บันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ มาดูกันซิว่ามันจะไหวหรือเปล่า อ่ะ เก็บอาวุธกันหน่อย ก็ตัวละครค่อนข้างที่จะภาพสวยนะครับ เอ้าหมายแล้วยิงมันไม่โดนไหม <laughs> ยิงกันยังไงวะเนี่ย ยิงไม่โดน เอาแล้วเปลี่ยนปืนกัน นี่ตายไหม แหมขัดความแม่นอะ <laughs> เวลาตัวละครเวลาวิ่งอะไรแบบนี้ก็frame rate ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ แต่ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าบันทึกหน้าจอไปด้วย เอ้ายิงไม่โดนอีกแล้ว หลบอีกแล้ว มาแล้วหลบไปแล้ว เราไม่เน้นจำนวนคนยิงนะฮะ <laughs> เราเน้นอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเพื่อนๆ ไปไหนหมดไปไหนหมด เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เราต้องรอในบ้านเราซ่อนตัวก่อนเอามาแล้วมาแล้ว ปัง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 ไม่ตายอุ้ย <laughs> กระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน มาแล้วมาแล้ว ปัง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 เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างลื่นนะครับ อย่าปรับสูตรหมดนะ ปรับกลางๆประมาณนี้แบบที่พี่อยากปรับก็น่าจะโอเคนะฮะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมได้ถ้าใครอยากจะได้ลื่นๆเนี่ยแนะนำว่าปรับกลางๆทุกอย่างน่าจะโอเคที่สุดแล้วเพื่อนๆในส่วนของแรมกับ ROM นะครับโอ้โหเพื่อนๆในเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยตัวนี้คุณได้แรม 3 เลยนะโอ้โหคือให้มาเยอะมากๆนะในส่วนของ Storage ตัวนี้ให้มาที่32 กิกแน่นอนเราว่าบางคนพื้นที่การใช้งานเนี่ยคิดว่าไม่เพียงพอเพื่อนๆก็สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้รองรับได้สูงสุดอยู่ที่256 กิกเลยในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับรุ่นนี้นะครับรองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 GHz นะ Wi-Fi 5.0 GHz ยังไม่ได้รองรับนะครับมาดูกันในส่วนของเวอร์ชัน Android กันหน่อยละกันนะครับ WIKO Power U20 ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 11 เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะไอ้พวกรุ่นที่แพงกว่านี้คือยังไม่ได้ใช้เลยนะเพื่อนๆสังเกตไหมรุ่นที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือยังไม่ได้ใช้ Android 11 เลยส่วนใหญ่จะมาเป็น Android 10 แต่ว่ารุ่นนี้ได้ใช้ Android 11 เรียบร้อยแล้วถือว่าทันสมัยมากๆเลยทีนี้เรามาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับกล้องหน้าตัวนี้นะฮะความละเอียดอยู่ที่5 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนในส่วนของกล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมด3ตัวเพื่อนๆตัวแรกนะฮะเป็นกล้องหลักตัวนี้ความละเอียดให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่13 ล้านพิกเซลตัวต่อมาจะเป็นกล้อง bokeh นะครับเพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่2ล้านพิกเซลเนาะก็เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น AI Lens นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าตัวนี้มีระบบ Auto Scene Detection มาให้เราใช้งานด้วยนะครับนั่นก็คือมีการตรวจจับฉากอัตโนมัติได้ด้วยในส่วนของแบตเตอรี่นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะฮะเพราะว่าให้ความจุมาถึง 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆถือว่าให้มาแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของ AI Power Master นะครับที่จะเข้ามาช่วยจัดการพลังงานแบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งตัว AI Power Master ตัวนี้นะฮะเขาติดตั้งอยู่บน Android 11 เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะเข้ามาเพิ่มการแสดงรายละเอียดนะครับการใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็ลดการใช้งานพลังงานที่ไม่จำเป็นของแต่ละแอปพลิเคชันนะครับก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยอึดมากขึ้นนะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาทำกล้องมาดีมากๆเพื่อนๆทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับเปรียบเทียบกับตัวก่อนอย่างเช่นตัว WIKO View 4 Lite อะไรแบบนี้พี่รู้สึกว่ากล้องตัวเนี้ยน่าจะคมชัดมากกว่าอีกนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ จากที่ได้ไปลอง test มาเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องของความคมชัดคือดีมากเพื่อนๆและที่สำคัญนะการถ่ายภายในตัวอาคารถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยเรื่องของความคมชัดคือไว้ใจได้เลย ปกติถ้าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยภาพมันค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นแบบติดเบลอร์นิดๆอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยแสดงรายละเอียดได้อย่างคมชัดเลยนะครับนอกจากนี้แล้วนะฮะในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยเรายังสามารถที่จะใช้งานในส่วนของสติกเกอร์ AR ได้นะแล้วก็มีรูปแบบต่างๆมาให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากๆเลยเพื่อนถ้าใครมีลูกมีหลานนะโอ้โหต้องบอกว่าติดรุ่นนี้กันอย่างงอมแงมเลยทีเดียวเพราะว่าฟีเจอร์นี้นะฮะเวลาใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันมากๆเลย ในส่วนของกล้องหลังนะครับรุ่นนี้เขาก็มี AI มาให้เราใช้งานกันด้วยนะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะถ่ายพวกดอกไม้อะไรแบบนี้เขาก็สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้นะครับว่าเฮ้ยนี่คือช่อดอกไม้นะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความคมชัดนี่คือไว้ใจเลยเพื่อนๆอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขาทำเลนส์ออกมาค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดความคมชัดเวลาที่เราซูมโดยรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันคมชัดมากๆหรือถ้าเราจะถ่ายพวกพืชสีเขียวอะไรแบบนี้ถ่ายพวกต้นไม้เขาก็สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือชัดมากเวลาที่เราซูมเวลาขอบอะไรแบบนี้สามารถเอารายละเอียดนั้นไปใช้งานต่อได้เลยนะครับหรือถ้าเราจะถ่ายพวกท้องฟ้าอะไรแบบนี้ เขาก็มี AI สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้เช่นกันนะครับเขาก็ช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีโทนแสงให้มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยส่วนรูปถ่ายอื่นๆนะฮะเท่าที่พี่ใหญ่ไปลอง test มาเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะฮะก็คือเวลาถ่ายย้อนแสงคือมันสามารถสู้แสงได้ดีมากๆเพื่อนๆตอนแรกนะฮะพี่ใหญ่ดูภายในกล้องเนี่ยนะดูภายในตัวเครื่องเนี่ยเวลาที่ถ่ายย้อนแสงจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นมืดๆอยู่ในหน้าจอนะแต่พอเวลาถ่ายออกมาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไฟล์มันค่อนข้างสว่างเพื่อนๆแอบแปลกใจเหมือนกันนะว่าเครื่องกับเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยแต่ว่าถ่ายย้อนแสงได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนการถ่ายรูปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานกับวัตถุได้คือบางรุ่นเนี่ยเวลาการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอจะถ่ายได้เฉพาะบุคคลเท่านั้นพอเวลามาเป็นการถ่ายวัตถุอะไรแบบนี้มันถ่ายไม่ได้ไง <laughs> แต่ว่ารุ่นนี้นะฮะสามารถถ่ายวัตถุเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วที่สำคัญเนี่ยเรื่องของสีสันความคมชัดถือว่าดีมากๆเลยไปชมรูปถ่ายที่จะไปเทสด้านนอกมาให้ดูหน่อยแล้วกันเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ส่วนการถ่ายบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบปกติหรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับการถ่ายแบบปกติเนี่ยต้องบอกว่าสีสันความคมชัดค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยพอเวลาเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับเรื่องของแสงสีสันเนี่ยอาจจะเป็น drop ๆจากกล้องหลักสักนิดนึงนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าถ่ายได้อย่างแน่นอนเพื่อนๆในส่วนของงานวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้สามารถอัดได้สูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับรุ่นนี้ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะในเรื่องของความคมชัดนี่คือหายห่วงเพื่อนๆนะรุ่นนี้ถือว่าถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับข้อเสียอาจจะมีนิดหน่อยก็คือเวลาเดินเนี่ยมันมีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกัน
ใช้วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับกับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ โอ้ยแดดแยงตาสักหน่อยนึงเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตแพนไปรอบๆให้ดูหน่อยละกัน มุมมองเนี่ยก็จะได้กว้างประมาณนี้นะครับไม่แคบแล้วก็ไม่ได้กว้างมาก ประมาณนี้เพื่อนๆ เทคการเดินนะฮะเดินถอยหลัง <laughs> ถ้าเดินหน้ามันจะปกติเกินไป อันนี้เดินหน้าละเดินหน้าความนิ่งก็จะประมาณนี้เพื่อนๆคืออาจจะไม่ได้นิ่งมากอะนะ มุมมองนี่คือกลางสุดแขนแล้วจะได้ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เข้าร่มเนาะมันก็จะเป็นมืดๆประมาณนี้สักนิดหนึ่งนะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน
ในส่วนของกล้องหลังนะครับตัวนี้อัดได้สูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับในเรื่องของสีสันความคมชัดสบายใจได้เลยเพื่อนๆชัดมากนะฮะข้อเสียอาจจะมีนิดหน่อยก็คือเวลาเดินมันมีอาการสั่นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมคลิปกัน
โอเคมา test วิดีโอกันนะครับกับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับมันจะประมาณนี้นะ สีสันความคมชัดดูได้เลยนะครับ อันนี้หอโหวตเนาะ เดี๋ยวมาเทสการเดินดูหน่อยละกันเพื่อนๆดูซิว่าวิดีโอมันจะ นิ่งไหม อันนี้ก็จะเป็นย้อนแสงนะครับ มันก็จะเป็นมืดๆเนาะ มืดๆสักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเรามา test ลำโพงของเจ้าตัว WIKO Power U20 กันหน่อยละกันเพื่อนๆ ตัวนี้ขออนุญาตเปิดสุดเลยละกัน
กลายเป็นแบบ
ลำโพงอยู่ด้านล่างนะ
รักกันภาษาอะไรแค่เวลายังไม่มี ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงา
ถือว่าดังดีนะ
ใจ เธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้
แนวกีตาร์อะคูสติกใสๆอะไรแบบนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยเนี่ย
ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแลเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที จะได้หายงอน
และนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว WIKO Power U20 นะครับ กับในราคาเพียงแค่ 2,999 บาท คุณได้แรม 3 แบตเตอรี่ไปอีก 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆในเรทราคานี้สเปคเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสั่งซื้อวันที่ 22 มกราเลย เพราะว่าได้ชุดลำโพงคู่ไปแถมอีกต่างหากนะครับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน แถมได้ลดราคาอีก 100 บาทด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ